รายการนี้นะครับเรามาติชมอาหารที่ทำกันและไปถ่ายดูการทำอาหารสดๆครับ เริ่มจากมี2ขั้นตอนครับผมนี่คือแผนกตรวจชิมครับ เริ่มจากแผนกชิมยกมือครับ
ชิมครับ
ต่อไปแผนกดมครับแผนกดมยกมือครับ และแผนก พิสูจน์ความสวยความงามยกมือครับ และแผนกติชมด่ายกมือครับ ไปชมขั้นตอนกันครับเร็วๆไปบุกกันเร็ว นะครับทำอะไรกันครับ
ทำอะไรกันเอ่ย
ทำอะไรเนี่ย
มีตำมีอะไรด้วย ทำไมมีมะนาวมีส้มตำอ่ะส้มตำแน่เลย
อ๋อทำพายชัวร์เชื่อกู พายทำพายทำพายแผนกดมครับเราจะไปดมข้างในกันว่าเขาทำอะไรกันไปครับเชิญครับ
ขอหน้าขอหน้าขอหน้าหน่อยครับ
ไปดมครับครับอยู่ตรงนี้ครับดมเอาครับว่าทำอะไรกันบ้างจากการวิเคราะห์ครับ มันคืออะไรครับ ไข่เจียวเป็นไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ไปดูกันครับ ทำอะไรครับกลุ่มคุณครับไข่เจียว
สวัสดีครับ
นี่คือไข่เจียวนะครับผม
ไข่ Phathit
ฮะ <laughs> คือไข่ Phathit ครับผมน่ากินมาก กลุ่มคุณทำอะไรครับตอด นี่กำลังผัดเนยอยู่ครับผม
อันนี้ไม่มีกุ้งเหรอ ทดลองเหรอทำไม่กุ้งทอดเหรอ กุ้งทอดคือทำเล็กๆคือทดลอง กุ้ง เยื้องเมื่อถ่ายหน้ากู
ครับผมแผนก ดูหน้าตาครับอยู่ไหนครับแผนกดูหน้าตา เชิญครับ ความสวยความงามของไข่เจียวใบนี้เป็นไงบ้างครับ
สัก7 เต็ม 10
แล้วคุณโฟกแล้วครับ
5 เต็ม 10ครับเพราะดูจากรูปร่างแล้วมันไม่เหมือนไข่เจียว
แผนกชิมครับเชิญชิมตอนนี้เลยครับ
ชิมตอนนี้เลย
ครับกำลังจะตักใส่จานแล้วครับโอ้โห สวยงามมากครับ
ขอให้ขาดสองท่อน
นี่คือช่วงชมแต่ดีครับ
ชมแต่ดี
ชมแต่ดีจ้า
ครับคุณเวฟครับเริ่มที่กลุ่มแรกครับเขาทำอะไรกันครับ
เขาทำ น่าจะ
พวกเค้กอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่ครับน่าจะเป็นพาย
จากการดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ทุบถั่วได้สวยงามมากครับแล้วก็ การกวนถั่วนี่กวนได้สุดยอด เจาะนมข้นหวานนี่ก็แบบ ยอดเยี่ยมครับ
ครับ เดี๋ยวต้องมาลองชิมนะครับ เจฟฟี่ครับกลุ่ม2ครับทำอะไรกันนะครับ
เขาทำ เค้กครับ
ใช่
แน่ ผมก็ว่านะดูจาก มันต้องอร่อยชัวร์เลยอะเนาะ
ใช่ครับคนดมกลิ่นก็หอมด้วย
ต้องรอชิมครับ
ต้องรอชิมกันครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มไข่เจียวครับจากการทอดนะครับหอมฉุยครับแต่คะแนนจากการดูนะครับคะแนนวิเคราะห์จากการดูเขาให้แค่7เต็ม10ครับ กับ5เต็ม10ครับ
เขาให้น้อยไปหรือเปล่าครับต้องเป็น 7.5 หรือเปล่า
เราต้องรอชิมครับคะแนนชิมอาจจะแบบหักล้างคะแนนแบบ
ใช่แล้วครับ
รูปร่างครับเพราะว่าคนเราไม่ได้ตัดสินแค่ภายนอกนะครับ เราต้องรอชิมกันนะครับขอจบรายการชมแต่ดีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ นี่คือช่วงชิมไปบ่นไปครับ
ผมว่าไข่เจียวเหรอครับ
เฮ้ยโรตีเปล่าโรตีโรตีโรตีชัวร์โรตี
ใช่เหรอ
แพนเค้ก
แพนเค้กจริงเหรอ
ครับแผนกดมครับเชิญดมครับ
ใช่แพนเค้กป่ะครับ
ดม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 หน่อยดมหน่อยดมหน่อยดมหน่อย เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
หอมเลยครับ
รสชาติเป็นไงครับกลิ่นลาเวนเดอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
กลิ่นมันแบบ ผ่านครับ
ต่อไปครับแผนกติชมครับ
ดู
ดูครับ
ก็เป็น โรตีที่ใส่ไข่ได้เยอะไป
แพนเค้ก
คนทำเสียใจ
ก็เป็นแพนเค้กที่สีสวยดีครับ มีสีเหลืองอร่ามสวยงามมากครับ
ครับ ผู้จัดทำครับเชิญครับ
ไม่ใช่คุณกี้ทำ
คุณแม่คุณแม่ครับเชิญครับ
คุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
นี่คือแพนเค้กที่กลุ่มคุณนายทำใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณแม่พูดต่อเลยรู้สึกยังไงบ้างครับทำเมื่อกี้
รู้สึกปลาบปลื้มใจมากนะคะ ที่แบบได้ทำอาหารให้ลูกๆกิน
อ๋อแล้วคุณแม่ได้กินไหมครับคุณแม่ได้กิน
ไม่กินค่ะ
คุณแม่ได้กินเหรอครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ต่อไปแผนกชิมครับเชิญชิมได้เลยครับ
เอาจริงนะ
ทึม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  เอาหมดคำเลยครับผม รสชาติเป็นไงครับ
อย่าพูดนะ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เดี๋ยว
อย่าคาย
รสชาติเป็นไงครับ บอกมาตามตรง
เหนียวแป้งโรตีเหรอ
เคี้ยวเคี้ยวไป
เหนียวแป้งโรตีนะใส่ไข่เยอะไปหน่อย
กรอบแบบไข่เจียวกูโคตรหลังออกมาแล้ว
มันเหมือนกับมันแป้งมันเละๆหน่อยแล้วเหมือนใส่
นั่นไง
ใส่นมเยอะไปปะใส่นมเยอะไป
หนวดเยอะไปด้วย
ใส่นมเยอะไป
กวนไหม
แล้วจะซูมหนวดทำไมอ่ะ ก็ผ่านแล้วกันครับผ่านผ่านผ่าน
จากคะแนน 10 ครับ คุณให้เท่าไหร่ครับ
11เลยแล้วกัน